สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม Eki The Station นะครับ ใน Station นี้นะครับ น่าจะหมายถึง เป็นสถานี รถบัสนะครับ เป็นช่วงที่เรากำลังจะนั่งรถกลับบ้านนะครับ แล้วก็ได้เจอเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไป รับชมไปพร้อมกันเลยครับ นี่ครับเรามาถึงละ เอาละ รถฉันรีบกลับบ้านดีกว่า รู้สึกว่าจะเป็นสถานีรถไฟเหรอ อ๋อโอเคผมเข้าใจผิดนะครับนึกว่าเป็นสถานีรถบัส เป็นสถานีรถไฟ มันบอกว่าฉันว่าฉันรีบดีกว่า ดูเหมือนจะเป็นสถานีรถไฟสุดท้ายนะครับ ที่เราจะได้กลับบ้าน ผู้ชม ผมขออนุญาตไปแวะหน่อย โอ้ยไปไม่ได้นะครับ ตันว่ะ ฝั่งนี้ก็ไปไม่ได้เหมือนกัน งั้นผมว่าเราต้องไปที่สถานีนะครับ เข้าไปด้านในเอ้ย ฝั่งซ้ายดูเหมือนจะมีอะไร เดี๋ยวลองไปดูหน่อยนะครับ อ๋อ เป็นที่จอดจักรยานนะครับ มีป้ายบอกตรงนี้ ซึ่งเราไม่ได้จะได้ปั่นจักรยานมานะ อันนี้ดำๆคืออะไรอ่ะ เอาไปแค่พื้นถนนเฉยๆนะครับ เราน่าจะนั่งรถมานะ แล้วก็ มาที่สถานีนี้เพื่อจะนั่งรถไปกลับบ้านอีกทีหนึ่ง ตอนแรกบอกว่ารีบนะ แต่ว่าก็ยังแวะอยู่ ประตูบานนี้เปิดไม่ได้นะครับ เราอาจจะต้องเข้าฝั่งด้านขวาเมื่อกี้ที่มีไฟอยู่นะ เป็นตู้โทรศัพท์ครับ บอกแฟนหน่อยเธอเดี๋ยวเขากลับบ้านแล้วนะ รอก่อน มีตู้น้ำตรงนี้ด้วยนะครับ โอ้เยอะจังวะ กี่ตู้ได้5ตู้อ่ะ เขียนว่าอะไรอ่ะ ปิดแล้วเหรอ หรือว่า เอ้าแล้วกูจะซื้อตั๋วไงวะ นี่รอฉันเล่นหรือเปล่าเนี่ย เอ้ารถไฟออก ฉันหากลางอื่นกลับบ้านแล้วอ่ะ เอ้าไอ้เหี้ย มาปุ๊บรถไฟออกปั๊บ ชิบหายแล้ว แม่งรอกูเล่นแล้วล่ะว่า โอ้โห จบเลย เพราะว่าตัวเรียกว่าอะไรอ่ะ ปกติมันจะมีคนนั่งขายตู้อยู่ใช่ไหมครับ มันปิดแล้วอ่ะ เรามาไม่ทันว่ะ แต่วันนี้เราน่าจะเลิกงานดึก ผมจะกลับบ้านยังไงวะเนี่ย จะมีทางอื่นไหมเนี่ย อุ้ย ใครครับ พนักงานหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีครับ เป็นนักเรียนนะเนี่ย School Girl Leave me มายุ่งกับฉันฉันการอยู่คนเดียว โอเคได้ครับ ขอโทษด้วยครับ กูจะกลับบ้านไงวะเนี่ย รอรถตรงนี้ปะผมว่าไม่น่ามีหรอก เพราะเราเพิ่งมาจากตรงนู้นนะครับ สิ่งเดียวที่คือเราต้องคุยกับผู้หญิงคนนี้ เพราะว่าดูเหมือนเขาจะ ซื้อตั๋วออนไลน์หรือเปล่าซื้อตั๋วหน้าตู้หรือเปล่า เอ้าเราก็ไม่พูดอะไรนะครับ เงียบไป สถานีรถไฟ ไปให้พ้น โอ้โหดูเขาแบบ ไม่ friendly ไม่คุยอะไรกับเราเลยอะแล้วทำไงวะเนี่ย ขอดูหน้าใกล้ๆสิ ว่าเราจะทำไงขอความช่วยเหลือจากคนนี้ก็ไม่ได้แล้วอะ ลองวิ่งไปทางขวาดิ ผมยังไปไม่สุดนะครับเดี๋ยวลองไปให้สุดดูดิว่ามันมีอะไรหรือเปล่านะทางนี้ไม่มีอะไรนะครับอาจจะวิ่งตามรถไฟไปเลยปะล่ะ อย่างสุดบอกเลยเดี๋ยวต้องมาดูทางนี้นะครับทางที่เราเริ่ม อาจจะสามารถ เดินออกไปได้ แต่ไม่ได้บล็อกเราแหละ เหี้ย เอ้าการเดินออกไปนั้นมันไม่ดีเลยไม่ใช่ความคิดที่ดีนะครับเพราะว่าคุณรู้ไหมว่ามันดึกขนาดนี้แล้วทำไมแบบยังเดินออกไปเอ้า มีทั้งหมด5ฉากจบ เชี่ยกูเดินกลับบ้านก็ไม่ได้หรอเนี่ย หนูวิ่งตามแม่งเลยไปทันไปทัน เร็ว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  รอกูด้วย รอก่อน พี่คนขับ ก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะวิ่งมาให้เร็วยังไงก็ไม่ทัน โหแล้วแม่งมี5ฉากจบด้วย จะจบยังไงวะเนี่ย เราวิ่งไปทางนี้ดูกันครับได้ไหมวะไม่น่าได้อะดูไม่มีอะไรทางเนี้ย ลงรางก็ไม่ได้นะครับ แล้วถ้าเราตื้อผู้หญิงคนนั้นไปเรื่อยๆอ่ะ ได้ปะเดี๋ยวต้องลองดูนะครับ อาจจะต้องขอความช่วยเหลือเขาไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆเราใส่ตื้อนะครับ ได้ปะ ตื้อกูตื้อคุณครับพูดกับผมนะครับคือผมต้องการความช่วยเหลือ กลับมาเอ้ยเหี้ย เอ้า เชี่ยเอ้ยตกใจเลยอันนี้ก็พูดเหมือนประมาณว่า คนหรือผีหรืออะไรก็ตาม ไม่ชอบให้แบบว่าถูกขัดจังหวะอะไรสักอย่างนะครับก็คือเราไปตื้อเขาอะไรประมาณนี้แหละผมว่าต้องเป็นประตูแถวนี้หรือเปล่าครับ ที่เราสามารถ อาจจะมาคุยโทรศัพท์ไปได้หลังจากที่เราเห็นรถไฟเราออกไปแล้วนะครับ อาจจะกลับมาคุยโทรศัพท์ โทรหาเพื่อนมา รับหน่อยอะไรอย่างงี้ ผมว่าน่าจะได้ โทรศัพท์สิเราหาเหรียญวะต้องหาเหรียญแล้วเหรียญอยู่ในไหนอะ ในตู้น้ำ ใช่ไหม แงะตามตู้น้ำเนี่ยน่าจะมี เราต้องใช้โทรหาแท็กซี่นะครับ มีป่าวะแถวนี้ ไม่กล้าคุยกับเขาเลยอะ เขาหลอกแห่ผมแน่ เหรียญอยู่ไหนเอ่ยผมว่าน่าจะทางนี้มากกว่าเอ้ยนี่ไงเหรียญปะ เออเหรียญ โชคดีฉันเลยเนี่ย ฉันได้เหรียญมาแล้วโอ้ยดีเลยป่ะ นี่ก็นั่งรถกลับบ้าน มีเหรียญได้เหรียญมาแล้วอะกูระแวงคนนั้นว่าบอกเลย ไหนอะใช้เหรียญยังไงครับ เราได้เหรียญมาแล้วนี่ เอ้าผมเก็บเหรียญมาแล้วไม่ใช่เหรอ อาจจะไม่พออ๋อโอเคฉันก็สามารถโทรหาได้แล้วโทรหาแท็กซี่นะครับโทรหาแท็กซี่แป๊บนึง ขอบคุณพระเจ้า แท็กซี่กำลังมาที่นี่ อีก2 นาทีนะครับ แล้วระหว่าง2 นาทีนี้คุณจะไม่โดนอะไรใช่ไหม มายังอะแท็กซี่อะ พี่แกจะมาทางไหนวะ จะไปทางนู้นครับ ผมไม่กล้าเดินเข้าไปเลยอะแต่ใจยังอยากรู้ว่าแบบเดินเข้าไปกูจะเจออะไรไหม มายังแท็กซี่อะครับ นานจังเลย2 นาทีอะ ไรวี่แววเฮ้ยมายัง อันนั้นปะอ๋อไม่ใช่หรอ แท็กซี่นานจังวะ ไม่มาเอ้ยมาแล้วโอเคแท็กซี่มาแล้วครับ พี่จอดเลยจอดเลยผมรีบ พี่ไม่ต้องเข้าไปข้างในผมเสียว โอ้กลับรถด้วย โอ้จอดสักไกลเลย เฮ้ยไม่ต้องกลับรถหรอก เมื่อกี้ออกทางเมื่อกี้เลยไม่จอดแล้วแถวนี้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหจอดข้างหน้าอีก ผมขึ้นฝั่งนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับพี่ เดีย เสียวเสียวเดี๋ยวดูว่ามันจะวิ่งตามอะไรอย่างงี้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กลับบ้านได้แล้วก็ฟัง วิทยุแบบโคตรน่าเบื่อแล้วก็คุยกับพี่แท็กซี่นะครับ โอเคเป็นจบ แบบที่2นะครับ ก็เท่ากับว่าเราได้1 2 3มาแล้วก็เหลือแค่4กับ5นะครับ อาจจะต้องรอไปเรื่อยๆหรือเปล่า รอรถไฟไปเรื่อยๆคุณผู้ชมว่าเป็นไปได้ไหมครับ แต่มันบอกว่าเป็น เรียกว่าอะไรขบวนสุดท้ายแล้วนะ มันก็ไม่น่าได้ปะ รอไปเรื่อยๆได้ไหมอะ แต่ก็ไม่มั่นใจอยู่ดีว่าแบบจะใช้เวลารอนานแค่ไหนนะครับ นี่ผมก็รอมาแล้วสักพักนึงนะครับเงียบกริบเลยคุณผู้ชม คงจะเป็น ขบวนสุดท้ายจริงๆแหละ อ๋อถ้าเราไม่ไปกดที่โทรศัพท์ก็จะไม่มีเหรียญขึ้นมานะครับ แสดงว่าผมต้องไปกดอะไรที่แบบเป็นจุดสนใจ เพื่อทำให้เราไปต่อได้หรือไม่ก็แบบได้ดึงฉากจบนะครับ แล้วอะไรที่แบบ เราควรจะต้องไปกดวะ ผมว่าประตู2บานเนี่ยน่าสนใจ ดูเหมือนมันจะมีอะไรมากๆแล้วเราลองเก็บเหรียญให้ครบดีแล้วก็ เรามากดน้ำอีกรอบหนึ่งเอ้าเหรียญหายไปไหนวะ เฮ้ย เอ้าคืออะไรอ่ะกูโดนอะไรเนี่ยอยู่ดีๆก็ได้ฉากจบที่5แบบงงๆก็คือเหมือนรู้สึกว่าเราจะวิ่งวนแบบอยู่ในสถานี นานไปนะครับมันก็เลยบอกว่า ดูเหมือนไม่อยากจะกลับบ้านเลยนะไม่ต้องห่วงหรอก อยู่ในสถานีต่ออยู่ในสถานีนี้ต่อไปเถอะ แล้วก็เลยโดนหลอกก็เลยกลายเป็นฉากจบที่5นะครับก็เท่ากับว่าเหลืออันสุดท้ายเป็นฉากจบที่4นะครับยากเหมือนกันนะในการตามหาฉากจบขาดอีกอันเดียวเองอะผมบอกคุณผู้ชมได้เลยว่าฉากจบที่4เป็นอะไรที่หายากมากแม่งคือแบบ คุณผู้ชมให้คุณดู เปิดประตูเปิดไม่ได้นะครับ ประตูผมลองไล่เปิดมาแล้ว สุดท้ายมาติดอยู่มุมเนี้ย ไหนวะนี่ เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูนะครับ1 2 3กูตกแมปตายเอ้าไม่อยู่มันโถขี้คืออะไรวะเนี่ย อันนี้เหมือนเกมมันปั่นเราบอกว่าคุณอยากจะกลับบ้านนะครับแต่ว่าได้มาที่ห้องน้ำแทน แล้วก็ได้ถึงเวลาที่จะได้สำรวจแล้วสำรวจอะไรครับอันนี้เกมน่าจะแบบว่าปั่นแล้วแหละผมว่าโอเคได้ครบทุกฉากจบแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับเกม Eki The Station นะครับก็เป็นเกมตุ้งแช่แบบสั้นๆนะครับ ก็แบบแต่ผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีถึง5ฉากจบเลยนะครับแต่ก็ได้มาครบแล้วหากคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีมีชัย โชคชัยวัวครับ